สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวช้างกันนะครับคือช้างในกล่องนี้นะครับ ซื้อมา150 บาทนะครับ ช้างน้อยเราเคยรีวิวไว้แล้วมาลองนี้เดี๋ยวค่อยไปวิ่งนะครับ ช้างน้อยเป็นไงดูกันหน่อย มีไฟด้วย ยืนรอเจ้าหญิงก็ยืนรอ นี่ เปิดให้ดูด้วย แล้วทีนี้นะครับเราก็มาดูในกล่องกันนี่อันนี้ ให้ดูรอบๆก่อน แทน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 มาแล้ว ตัวละ150 บาทไปวิ่งในสนามกัน ไป นี่เราก็จะเอาเจ้าวัวมาด้วย วัวสีแดง วิ่งเป็นเพื่อนกัน แล้วควายสีม่วง โอ้ยวิ่งชนตูดแล้วอ่ะ นี่สีเขียวโหสวยไหมล่ะ ม้า อ้าวเกือบลืมเลยนี่เจ้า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 ตัวป่วน โอ้ดูสิโอ้โหวุ่นวายกันอยู่ตรงนั้นน่ะดูดิ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย โอ้ยวิ่งย้อนมาแล้ว